สำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องโฮคุโตะซอไลน์นะครับสามารถสนับสนุนได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับและสำหรับผู้ที่สนับสนุนนะครับผมจะเอาชื่อขึ้นจอในคลิปต่อไปนะครับผม
โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับผมแอดมินโฮคุโตะสายเกลือจากช่องนิวโฮคุโตะซอไลน์กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับช่วงจัด deck list Vanguard กันอีกครั้งนะผมรอบนี้จะเป็น deck ของ Van V นะผมของ Angel Feather ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำช่วง deck list เนี่ยนานมากตั้งแต่ไอคลิปไดไลเนอร์แล้วนะผมแต่ไอไดไลเนอร์นั้นแม่งโดนลิขสิทธิ์แล้วก็โดนลบไปแล้วนะผมเพราะงั้นเดี๋ยววันนี้จะมาจัด deck list ของ Angel Feather นะผมซึ่งเป็น deck ของ Arc Eder Malkuth Melek นั่นเองนะผม deck ของมังคุดนั่นเอง โดยอ่า protect ที่จะเล่นเนี่ยจะเป็น protect one เป็นหลักนะครับผม protect two ช่างแม่งไปนะ เพราะงั้นด้วยความที่เราจัดเล่นเป็น protect one เนี่ยอ่ะตัวเล่นมันค่อนข้างเยอะหน่อยค่อนข้างเล่นได้ในหลายสถานการณ์นะผมเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะมาโชว์ deck list กันแล้วก็แชร์เทคนิคนิดๆหน่อยๆนะผมให้กับนี้นะ protect ที่ใส่นะผมเป็น protect one ใส่ไปเยอะๆไปเลยก็ได้นะผมใครที่เล่นก็ส่วนใครที่อ่าอยากติด protect two ไว้หน่อยก็ติดไว้ได้นะผมผมก็ติดไว้เฉยๆคือคิวช่างแม่งไป <laughs> ยังไงไม่ต้องใส่เลยไหมวะมา เริ่มจาก ตัวหลักของเรานะผมเกรดสามของ deck นะผมก็คือตัว Arc Eder Malkuth Melek นั่นเองนะผมเป็นตัวยืนหลักอยู่แล้วเนาะก็ใส่ไปเลยนะครับผมสี่ใบนะนี่สี่ใบ โดยเทคของ Arc Eder Malkuth Melek นะครับผมก็คือเมื่อลงสนามนะผม Counter Blast สองถ้า Vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสองเนี่ยสร้างความเสียหายหนึ่ง damage นะครับผมใส่คู่แข่ง damage คู่แข่งทำการ damage check ก็คือเมื่อลงมา Counter Blast สองฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสองยิงหนึ่ง dam ทันทีนะผม แล้วก็ skill สามไอ้ skill อีก skill หนึ่งนะผมที่ต่อจากอันนี้นะคือถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสามเนี่ยหรือสูงกว่าเนี่ยทำการ heal หนึ่ง damage นะผมก็คือ ride ลงมาปุ๊บถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสาม Counter Blast สอง heal หนึ่ง dam ทันทีนะผมมา ต่อมาเป็นเทค ล่างนะผม act ช่อง Vanguard นะผม once per turn soul blast การ์ดหนึ่งใบใน soul นะผมเสร็จแล้ว call การ์ดสามใบจาก drop zone ลงช่อง rear guard นะผม unit แถวหน้าสามตัวได้รับพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน เสร็จแล้วสร้างความเสียหายกับตัวเองหนึ่ง damage นะผมซึ่งเป็นการแลกนั่นเองก็คือเราได้ชุบเพื่อนสามตัวลง นะฮะลง rear guard circle แต่เราก็ต้องยิงตัวเองหนึ่ง dam นะผมซึ่งใส่ไปเลยสี่ใบเพราะว่าเป็นตัวหลักนะผม ต่อมาเกรดสามอีกใบนะผมเป็นเกรดสามที่เอาไว้เล่น ride แรกหรือเอาไว้เวลาเล่นเวลาหลุดหลุดยืนมาคัดเมเล็กนะผมนั่นก็คือ ผู้เยียวยาแห่งจักรวาลเอลโกดีเอลนะครับผม โดยเทคของเอลโกดีเอลนะผมเมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งใบถ้า rear guard เอ้ย เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งเลือก rear guard ของใครก็ได้นะผมสองไม่เกินสองใบเสร็จแล้วเอาการ์ดเหล่านั้นเนี่ยเข้า damage zone นะผมถ้าเอาเข้าหนึ่งใบหรือมากกว่าเนี่ยตัวนี้ได้ critical เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะผม จนจบ turn เลยนะผมแล้วก็ คุณแล้วก็เรากับคู่แข่งเนี่ยทำการ heal damage ตามที่การ์ดที่เราเอาเข้า damage zone นะผมซึ่งเป็นการอ่าคืนคอร์สนั่นเองนะครับผม ส่วนเทคซึ่งมันเอาไว้เล่นกับเทคล่างด้วยนะผมซึ่งเทคล่างก็คือเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับผม unit นี้ได้รับพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดใน damage zone ที่หงายหน้าอยู่ของคู่แข่งนะผม ก็ยิงเต็มนะผมถ้าคู่แข่งหงายหน้าสามก็บวก หมื่นห้าพัน คู่แข่งหงายหน้าห้าก็บวกไปเลย สองหมื่นห้าพัน นะผมก็ ใส่เอลโกดีเอลไปเลยนะผม สี่ใบนะอ่ะใส่สามดิเออเมาเลยกูใส่เอลโกดีเอลสามมาคันเมเล็กสี่รวมแล้วเกรดสามใน deck ใส่เจ็ดนะครับผมอ่าประมาณนี้สำหรับเกรดสามเนาะอ่า ต่อมาเป็นเกรดสองใน deck นะครับผมเกรดสองใส่เป็น เอลลอยชายนะครับผม skill ของเอลลอยชายนะผม skill แรกก็คือ continue ใน turn ของคุณถ้าเคยมีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ของคู่แข่งนะผม unit นี้ได้พลังเพิ่มขึ้นหมื่นหนึ่งซึ่งไอเทคตรงนี้เนี่ยไว้เล่นกับเทคล่างของชายนั่นเองนะผมนั่นก็คือเทคล่างเมื่อ unit นี้โจมตีเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ เสร็จแล้วเนี่ยเอาตัวนั้นเนี่ยวิ่งเข้า damage zone นะผมแล้วก็ถ้าวิ่งเข้าเสร็จคู่แข่ง heal หนึ่ง damage นะผมจบ turn retire ตัวมันซึ่งเอาไว้เล่นกับเทคบนนะผมก็คือจับวิ่งจับวิ่งเข้า damage zone หนึ่งตัวเองบวกอีกหมื่นนะครับผมถ้ามีตัวอื่นที่มีเทคคล้ายๆก็บวกเหมือนกันนะผม ใส่ไปเลยสี่ใบนะครับผม ส่วนใบต่อมาใบนี้ใครมี promo ใส่ promo แทนได้นะผมนั่นก็คือ ไฮ ไฮจีนิสแองเจิลนะครับผม skill นะผม continue ช่อง rear guard นะผมต่อจำนวนการ์ดบน damage zone ของคุณทุกๆหนึ่งใบบวกพลังขึ้น ห้าพันนะผมก็คือบวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดใน damage zone เรานะผมถ้าก็คล้ายๆโกดีเอลนะผมถ้าเรามี ถ้าเรามีอ่าห้า damage zone ห้าใบก็บวกไปเลย สองหมื่นห้าพัน นะผมซึ่งผมใส่ใบนี้มาแทน promo นะผมใครมี promo ไอ้เกรดสองที่มันตีแรงๆหน่อยใส่ใบนั้นแทนได้นะครับผมซึ่งผมไม่มี promo ผมเลย ใส่ใบนี้แทนนะครับผมอ่าใส่นี้สามนะครับผม เกรดสองอีกใบนะครับผมของคู่ใจแองเฟนะผมนั่นก็คือ เซเลสเทียลแห่งแนวหลังอามาทีนะครับผม skill นะผมเมื่อลงสนามจากมือ soul blast การ์ดหนึ่งใบนะผม call การ์ดหนึ่งใบจาก damage zone เนี่ยลงช่อง rear guard circle นะผม เสร็จแล้วนำการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกองเราเนี่ยเข้า damage zone ในสภาพคว่ำนะผมก็คือเป็นการที่เราลิอาชุบหนึ่งตัวจาก damage zone มามามาลงสนามเสร็จแล้วแล้วก็ยิง damage ใส่ตัวเองหนึ่งแต่เป็นการยิงแบบคว่ำนะผม ใส่ไปเลยสามใบนะผมของคู่ใจแองเฟเล่นต้นเกมดีมากใบนี้นะผม เกรดสองอีกใบนะครับผม ใส่เป็นนี่นะครับผมนั่นก็คือ Fishing Gunter นะครับผมใส่ไปเลยสองใบนะครับผมใบนี้นะผมเทคก็คือ auto ช่อง vanguard rear guard นะผมเมื่อเมื่อ unit นี้ลงสนามจากมือเสร็จแล้ว soul blast หนึ่งนะครับผม เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ เอาเข้า damage zone นะผมและคู่แข่ง heal ตัวเองหนึ่งใบซึ่งคล้ายๆกับเอลลอยชายนะผมแต่เอลลอยชายมันคือสั่งตีไอ้นี่มันคือ soul blast หนึ่งนะครับผมเมื่อลงมาเลยนะ เสร็จแล้ว skill ล่างนะผมเมื่อ unit นี้โจมตี counter blast หนึ่ง unit นี้บวก ห้าพัน ตามการ์ด ใน damage zone ที่หงายหน้าของคู่แข่งทุกๆหนึ่งใบนะผมก็คือได้เทคคล้ายๆกับชายเอยเอลโกดีเอลแต่เราต้อง counter blast นะผมไอ้ text ของเอลโกดีเอลมันคือ auto อัตโนมัติเลยไงแต่อันนี้เราต้อง counter blast นะผมเพื่อให้บวกพลังตามการ์ดใน damage zone ของคู่แข่งนะผม รวมๆแล้วเราใส่เกรดสองใน deck นี้นะผมมีทั้งหมดอ่า สิบเอ็ดใบนะครับผมใส่นี่สองนี่สามนี่สามไอ้นี่สี่นะครับผมเพราะเป็นตัวหลัก ต่อมาเป็นเกรดหนึ่งนะครับผมเกรดหนึ่งแน่นอนชายใส่สี่เมาคัสใส่สี่ไอ้นี่ก็ต้องใส่สี่นะผมนั่นก็คือเอลลอยลาเมดนะครับหรือหรือลาเมโด กูเกลียดชื่อลาเมโดกูเรียกลาเมดแล้วกันนะครับผม skill ของมันผมคล้ายๆกับตัวชายแต่บวกน้อยกว่าก็คือใน turn ของคุณถ้าเคยมีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ของคู่แข่งตัวนี้บวก ห้าพัน นะผมของชายบวกหมื่นไอ้นี่บวก ห้าพัน นะผมแต่ skill ล่างนะผมเมื่อ unit นี้ boost เสร็จแล้วถ้าใน soul คุณมีการ์ดเกรดสามนะผม counter blast หนึ่งใบ คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่ติดพิทักษ์เนี่ยลงมาได้ในการในการต่อสู้นะผมก็คือ ปาแม่งลงมาเนี่ยเออเสร็จแล้วกดเทคมาเนี่ยถ้าเราสั่งตี อ่าในการต่อสู้ที่เราสั่งไอ้เหี้ยนี่ตีเนี่ยฝั่งตรงข้ามยังไม่สามารถปาพิทักษ์ลงมากันได้นะครับผม จนจบการต่อสู้เสร็จแล้วอ่าจบเนี่ย retire ตัวมันนะครับผมอ่าใส่ไปเลย สี่ใบนะครับผมใส่สี่ ต่อมานะครับผมนั่นก็คือ นี่ Helpful Attendant นะครับผมตัวนี้ใส่สี่เหมือนกันนะผมเทคก็คือเมื่อ unit นี้ถูก ride ทับนะครับผมนำการ์ดใบนี้เข้า damage zone ในสภาพคว่ำเสร็จแล้ว call การ์ดใน damage zone เนี่ยลงมานะครับผมแหม แล้วก็เทคล่างนะครับผม Help อ่าเทคล่างเนี่ยถ้าเคยมีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone คู่แข่ง unit ได้รับได้รับพลัง ห้าพัน นะผมซึ่งเอามาไว้ boost เนาะตัวนี้ ได้เล่นต้นเกมก็ดีแต่ได้เล่นท้ายเกมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ใส่มาเผื่อไว้นะครับผมใส่สี่เพื่อเอา <laughs> ใส่เพื่อเอา boost หมื่นสามเฉยๆนะครับผมอ่ะใส่สี่ เสร็จแล้ว ต่อมานะครับผมเกรดหนึ่งอีกใบนะครับผมใส่ Under Underlay Celestial Hill ซี ดี เอล นะครับผมใส่สามใบนะครับผมเทคก็คือเมื่อ unit นี้ลงสนามจากมือนะผม counter blast หนึ่งนะครับผมเสร็จแล้วสลับการ์ด จากบนมือเราเนี่ยกับการ์ดใน damage zone นะครับผมหนึ่งใบก็คือเปลี่ยนมือแหละเอาไว้เปลี่ยนมือกับ damage zone นะผมเอาไปเอาไว้ในสภาพหงายได้ด้วยนะเออก็คือสามารถใช้เป็นการคืนคอร์สก็ได้นะครับผมเออใส่สามนะผม ต่อมานะผมนั่นก็คือ น้อง ออสคาเทตแองเจิลนะครับผม text ก็คือ auto ช่อง rear guard นะผมเมื่อลงสนามจากบนมือดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดของกองนะครับผม ถ้าดูเนี่ยนะครับผมแสดงอาร์คเอเดอร์เมาคัตเมเล็กหนึ่งใบเสร็จแล้วนำขึ้นมือเสร็จแล้วสับกองการ์ดและนำ อ่านำขึ้นมือนะผมถ้านำขึ้นมือเนี่ยเอาตัวมันเนี่ยเข้า soul นะครับผม โดยใส่สามเราเอามา search มาคัดเมเล็กนะผมเพราะงั้นเราเลยได้ใส่เอลโกดีเอลสามนะผมว่าเราเพื่อรุดไงเออก็เลยต้องใส่ไปเนี่ย มา search มาคัดเมเล็กแทนนะครับผมอ่าใส่สาม เกรดหนึ่งประมาณนี้รวมๆและเกรดหนึ่งมี อ่าสิบ สิบสี่ใบนะครับผมอ่าใส่นี่สามสาม สี่ ไอ้นี่สี่เพราะเป็นตัวหลักนะครับผม ต่อมาเป็น trigger และเกรดศูนย์นะครับผมตัวเริ่มใช้ เอลลอยเอทนะครับผมนะให้มันเข้าให้มันเข้ากับมอคันเมเล็กหน่อยเออใส่ใบหนึ่งนะครับผม ต่อมานะครับผม trigger เราจัดเป็น ใส่ชิ แล้วก็ ชิ เป็นชิแปดนะครับผมนี่ใส่ชิแปด ชิแปด heal สี่ draw สี่ หรือใครจะจัดเป็นคีสิบสองก็ได้นะครับผมอ่าอันนี้จะจัดเป็นคีแปด heal สี่ draw สี่นะครับผมมาประมาณนี้สำหรับ trigger ของ deck นี้นะครับผมมาต่อมาเราจะไปดูนะผมว่าเวลาเล่นเนี่ยมันเล่นยังไงนะฮะ
สวัสดีครับผมโฮคุโตะเองครับวันนี้ผมจะมาประกาศว่าตอนนี้ช่องนิวโฮคุโตะซอไลน์ของเราได้มีระบบ Membership หรือระบบสมาชิกแล้วโดยราคาเพียงห้าสิบบาทเท่านั้น พอเมื่อคุณสมัครคุณก็จะได้รับตำแหน่งสุดยอดผู้ศรัทธาไปเลยพร้อมกับสิทธิพิเศษอีกมากมายก่ายกองโดยคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยจะสามารถได้ดูคลิปวิดีโอก่อนใครนอกจากนี้ยังสามารถได้ดูคลิปวิดีโอพิเศษที่มีเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่ดูได้ด้วยนะครับผม และสำหรับใครที่สมัครเป็น Membership นะครับผมผมจะเอารายชื่อของคนที่สมัครเนี่ยมาไว้เป็นขอบคุณในช่วงต้นคลิปหรือไม่ก็ท้ายคลิปด้วยนะครับผมในคลิปถัดๆไปโอเคอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆเพื่อช่วยสนับสนุนตัวผมนะครับขอบคุณครับ
โอเคมาเรามาอยู่ในช่วงการเล่นนะครับผมก็มาเริ่มในการเป็นชายนะครับผม บอกได้เลยว่าเกรดหนึ่งเกรดสองไม่ค่อย fix นะครับผมว่าคุณจะ ride เป็นลาเมดอะ ride เป็นลาเมดก็ได้นะผมหรือคุณจะ ride เป็นอ่าใบอื่นก็ได้อะหรือ ride เป็นใบนี้ก็ได้นะผมเราไม่ fix นะผมแต่อันนี้ขอ ride เป็นลาเมดแล้วกันอะแต่ ride เป็นลาเมดอะไรก็ปล่อยนะผม อ่าสมมติเราได้เริ่มก่อนนะได้เริ่มก่อนนะฝั่งตรงข้ามตีมาแล้วก็ปล่อยปล่อยสัก dam หนึ่งนะผมอ่ะปล่อยปล่อย ปล่อยเข้า dam หนึ่งเพื่อให้เราได้เล่นในเทคอนาคตบอกได้เลยว่าพอเราขึ้นเกรดหนึ่งหรือสองเนี่ยปล่อยยาวๆนะผมจะ ride เป็นชายก็ได้นะผมเพื่อรอไปเล่นมาคัดเมเล็กหรืออะไรหลังจากนี้นะผมหรือใครเนี่ย ถ้าไม่อยากอันนั้นก็ ถ้ามีไอ้นี่ผมว่าเล่นไอ้เนี่ย ride เนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่าได้เล่นต้นเกมสมมุติเราอะ มีตัวอะไรก็ได้อะสมมุติเรามีเรามีชายเรามีชายเข้า damage zone มีชายเข้า damage zone เข้า damage zone ปุ๊บเรา ride นี่มาเสร็จแล้วกด text soul blast soul blast อาราเมดออก ได้เรียกชายความเออเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราคว่ำ dam หนึ่ง นะเราเราคว่ำมัน dam หนึ่งถ้ากันแล้วเนี่ยเราได้เราได้ตัวตีเพิ่มแล้วอ่า เสร็จแล้วเราก็ ride เป็นเกรดสามถ้าหลุด เล่นเอลโกดีเอลตามยถากรรมไปนะครับผมแต่ถ้าไม่หลุด ก็อะไรหล่นวะ ถ้าไม่หลุดเอลโกดีเอล เล่นมาคัดเมเล็กไปเลยนะครับผม ride มาคัดเมเล็กเสร็จกด text อะไร counter blast สองอะไรก็ว่าไปนะผมให้ได้มันได้เทคเนาะเออ อ่าสมมุติเรา เราได้ ride มาคัดเมเล็ก สมมุติเราเรามี dam เราได้เริ่มก่อนอ่ะฝั่งตรงข้ามสอง counter blast ยิง dam หนึ่งห้า เสร็จแล้ว เราสามารถแบบกด กดนะครับผมอ่ะกดเทคมาคัดเมเล็กเขาหนึ่ง เฮ้ยไม่ใช่เขา soul blast นะผมชุบขึ้นมาชุบ soul เนี่ย ชุบอะไร ชุบมาเลยนะผมซึ่งตัวที่แนะนำให้ชุบจะมี สามตัวนะครับผมที่ผมแนะนำให้ชุบนะก็คือ เอ๊ะไม่ดิสี่ตัวเลยดีกว่า สี่ตัวที่แนะนำให้ชุบนะในเกมลบนะผมก็คือจะมีนี่ จะมีตัวนี้ตัวนี้เอามาไว้ boost หมื่นสามไม่ใช่ไม่มีอะไรเยอะไอ้นี่เอาไว้ยืนเอาไว้เอาไว้ปาหลัง rear ไอ้นี่เอาไว้เพิ่มแนวตีเพิ่มนะผมไอ้นี่ก็เอาไว้ตีเหมือนกันตีให้แรงนะผม ก็ประมาณนี้สมมุติอ่ะ เราได้ ปาหิวสมมุติละเราก็เลี้ยงเกมไปนะผม เล่นก็เก็บ Protect One นะผมไม่ต้อง ไม่ต้องเล่น Protect ทู บอกแล้ว Protect One นะผม ก็เลยอ่ะสมมุติเราชุบชุบสามชุบไอ้นี่หนึ่งลาเมดหนึ่ง ลาเมดอีกใบ ใช้ปลาชายปุ๊บแล้วว่าไป แต่หลักการเล่นง่ายนิดเดียวนะผมให้ชายตี ชายข้างไหนก็ได้ที่ตีก่อนขอผมแนะนำนะว่าถ้าถ้าเรามีชายสามตัว อย่างเงี้ยและมีต่อ boost อะไรว่าไปอ่ะผมแนะนำว่า ให้เอาชายข้างที่ตีเบาที่สุดตีไปก่อนเพราะเขาจะกันแน่ๆนะครับผมเขามีเขามีเปอร์เซ็นต์การสูงก็เอาเนี่ยตีตีไปเสร็จแล้วกดเทคชายจิ้มหนึ่งอะไรว่าไปแถวหน้าบวกบวกบวกหมื่นอ่ะอันนี้บวกหมื่นอันนี้บวกหมื่นนี่บวกห้าพันห้าพันอันนี้ก็บวกห้าพันอีกจากเทคมาค่ามันลิกห้าพันห้าพันห้าพันอีกโก แรงนะผม เสร็จแล้วก็เราเอาเนี่ยลาเมดใบนี้ boost นะผมเอามาคัดเมเล็กตีเสร็จแล้วกดเทคลาเมดอาร์ counter blast อะไรก็ว่าไปถ้าเรามีค่าคอร์สนะผมก็ให้มาคัดเมเล็กตีไปเลยฝั่งตรงข้ามกันไม่ได้นะผมไอ้ใช้พิทักษ์กันไม่ได้ถ้าฝั่งตรงข้ามกันได้ก็ปล่อยไม่ก็เขาก็จะกาดสุดมือแล้วก็ได้ได้อะไรก็ว่าไปนะผม เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาเนี่ยตีนะผมตีไปต่ออีกตีถ้าคอร์สเราพอกดกดเทคไปอีกเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามพิทักษ์ไม่ได้อีกแต่ถ้าเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามมันไม่มีพิทักษ์เราก็ไม่ต้องกดเก็บไว้รอกดหลังจากนี้อีกนะผมก็เสร็จแล้วก็อะไรก็ว่าไป ประมาณนี้ การเล่นมันประมาณนี้ง่ายนิดเดียวนะผม ชุบชุบยังไงก็ได้ formation อย่างเงี้ยคือดีที่สุดแล้วเว้ยเท่าที่ผมเคยได้เล่นมาหลายตานะครับผม และเล่น Protect One ดี Protect Two ไม่ work นะครับผมไม่ work ก็ประมาณนี้สำหรับ deck ของมาคัตเมเล็ก Protect One นะครับผม ก็ สำหรับใครมีความคิดเห็นอย่างไรอยากแสดงความคิดเห็นเพิ่มว่าเฮ้ยควรจะใส่ใบนี้อะไรแทนอะไรใบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะผมหรือใครอยากจะมาบอกว่าเอ้ย deck ผมเนี่ยมีจุดเสียอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ผมสำหรับ decklist Arc Raider มาคันเมเล็ก Protect One นะครับผมโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะผมก็ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
隔てて今舞い降りてくあなたと私と一つ一つの思い出たちを集めたぐり寄せて募る想いを今伝えよう悔やむ過去は捨てて心の中に揺らめく願いきしむ歯車たち重なり合った。